สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบผมครับชาเชี่ยวชาญนะครับ เป็นประจำนะครับ ก็วันนี้เจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง ครับของเดือนมีนาคมนะครับ ส่วนครับแนวทางวันนี้จะเป็นคู่ไหนไปนะครับ โปรดรับฟังรับชมกันได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมนะครับฝากไว้ด้วยครับที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับ มีทางเข้านะครับ รวมถึงทางด้านใต้คอมเมนต์นะครับ มีทางเข้าเช่นเดียวกันครับ มาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันกับชาเชี่ยวชาญได้ครับ หรือว่าจะมาที่ด้านแอปพลิเคชันเขียวนะครับ อย่าลืมครับมี at sign หน้านะครับ ซี เอช เอ เจ็ดสามตัวนะครับ วันนี้ครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการที่เข้าตาเป็นพิเศษครับ ผมหยิบยกเป็นรายการกระชับมิตรทีมชาตินะครับ เป็นทางด้านลิกเคนสไตน์นะครับ พบกับทางด้านหมู่เกาะเฟโรนะครับ คู่นี้ลงเตะที่สนามกลางนะครับ ประเทศสเปนนะครับ ฟอร์มของท่านลิกเคนสไตน์นะครับในเกมที่แล้วครับ เป็นเกม ยูโรรอบคัดเลือกครับ พวกเขานี่แพ้กับทางด้านลักเซมเบิร์กไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านหมู่เกาะเฟโรนะครับ เสมอกับทางด้านแอลเบเนียไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในรายการยูโรรอบคัดเลือกเช่นเดียวกันนะครับสองทีมนี้นะครับเคยเจอกัน ห้า เกมนะครับที่ผ่านมานะครับ head to head บ่งบอกได้เลยว่าลิกเคนสไตน์ครับสู้หมู่เกาะเฟโรไม่ไหวนะครับ โดยที่ทางด้านพวกเขาแพ้หมู่เกาะเฟโรนะครับถึง ห้า เกมนะครับในการเจอกันนะครับที่ผ่านมานะครับ FIFA Ranking ก็ห่างกันถึงหกสิบ เจ็ดสิบ อันดับเลยทีเดียวครับ ยังไงก็ยังชอบทางด้านหมู่เกาะเฟโรอยู่นะครับ ผมเชื่อว่า หนึ่ง ลูกเนี่ยหมู่เกาะเฟโรมีแน่นอนครับ ไปลุ้นเม็ดสองกับหมู่เกาะเฟโรได้เลยครับ วันนี้ผมไม่เลือกเชียร์ทางด้านหมู่เกาะเฟโรครับที่ rate หนึ่งจุดสองห้า ครับไปได้เลยครับ เชื่อว่าเกมวันนี้น่าจะยิงขาดถึง สอง ลูกอัพอย่างแน่นอนครับ ส่วนท่านใดครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปติดตามผมได้ที่ทางด้านในกลุ่มนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับผม